เงินกับบ่มีคลิปกับบ่มีบ่ยังจะบอกกินเอาไว้
เอาไหมเอาไหมเอาไหมบ่บุญ
คลิปกับบ่มีคลิปกับบ่มีวิวกับบ่ขึ้นเงินกับบ่มี
เครียดเครียดมาแล้วเครียดเครียดเครียด
เมียกลับเมื่อบ้านเมียให้หัวซ้ำบ่
ทางเพื่อนเมียให้ซ้ำเห็นโอ้ยสัตว์มวนแท้ว่ะ
เราต้องเอา
เออ อะไรกูเรียกลูกอยู่บ้านเครียดชิบหายบ่
เออ
มาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาเพลงเป็นห้องเองดิ
ไม่แล้ว
มามาหนึ่งสองสาม
ห้องเองนะนี่เราห้องเองห้องชุดวะ
คลิปกับบ่มีคลิปกับบ่มีวิวกับบ่ขึ้นเงินกับบ่มีโอ้โหโอ้โหโอ้โห
คิดคิดมัน
โอ้
ไปแล้วแม่นเกิดแตกซ้ำเลยเนาะ
ใจดีว่ะ
คำเพลงเขาสีนั่นเพลงเขาสีนั่นนี่มันบริยากสามสองคำสามคำเขาก็ดังได้เลย
เบื้อง เบื้องดังเบื้องดัง เบื้องดัง มาพบมาคบกัน
เสีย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 
แก้เครียดแก้ฮอด
ว่าเจ้าคอยเห็นยังคอยถ่ายคลิปเลย
ใครคิดว่าน่ะ
พี่พ่อ
โอ้ยสบายดี
สบาย
ถ่ายคลิปเอาเบื้องดังชุมเจ้า
ใช่บ่ดีบ่
ยังก็เอ้า ไม่ดีนะ
แก้เครียดพี่น้องเอ้ย
แกเครียดยังก็
บ่บุญแล้วยังงงๆอยู่แม่นดีพ่อหรอวะ
แม่นข่อยเอาเบื้องดังชุมเจ้าดิ
ได้
ยังก็เจ้าห้องเพลงยังก็มาบุญกินนี่
คลิปกับบ่มี
คลิปคลิปกับบ่มีเงินก็มีหยังก็
คลิปกับบ่มีวิวกับบ่ขึ้นเงินกับบ่มีเอ้าเครียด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 
เออ เครียดโอ้ สั่นเลย
โอ้
อันนี้
เพลงเพลงอันนี้เพลงกันนะ
อันนี้เบื้องหลังอยู่นี่อันนี้
อันนี้เพลงกันนะเป็นปีใหม่สงกรานต์เด้อบ่นี่
ออกใหม่ๆออกใหม่เลยนี่
เอาไปไม่คู่กับว่าเตียงเลย โอ้
ออกใหม่ถ้าเต้นถ้าเต้นนั่นปีนี้เจ้าออกใหม่แล้วจะคิดได้แล้ว
คลิปกับบ่มีคลิปกับบ่มี นี่นะตัวเดียวกัน
โอ้ถ้าเต้นออกใหม่บ่นี่
สบายดีสพี่น้อง
โดย อันนี้คือ
เอาแบบนี้เลยบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
เอาแบบนี้เลย
เอาแบบนี้เลย
เดี๋ยวได้จ้ะเนาะ
เอาเห็นได้สาวนี่ได้มันคือเบื้องดังตัวจริง
แม่
อืม
เนาะ
มาพ่อกัน
มาพอกัน
บก
อืม
อยู่โฮมกกบกตะกี้โฮมมันก็ก็ปกทัน
วันนี้ผมต้นบก
นกกระทานแฟนแล้ว
<laughs> ปกทันตายแล้วเดี๋ยวนี้
ตายแล้วเลยนี่
มัน
อืม
เอาละเอาอีกแล้วบัดนี้
ไปอีกแล้วคุณ
คลิปกับบ่มี
เอาหน้าผ้าบ้าแล้วพี่น้อง
อืม
วิวกับบ่ขึ้นเงินก็
คลิปก็บ่มีเงินก็วิวก็บ่ขึ้น
อยู่ใกล้บ่หญ้าเป็น
เออ
เงินก็บ่มี
บ้าโลดพี่น้องเลย
ว้า
เดี๋ยวเรามาอยู่แม่บ่บ่บ่มี
คิดมาแล้วเครียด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 อ่ะ
เดี๋ยวเรามาอยู่ใกล้บ่บ่หญ้าเบิ่งให้
โอ้ โหประหยัดเป็นคือละ เงิน
เฮ็ดเป็นก็บ่ยากบ่
อืม
อืม ให้เราบ่เสียงเกี่ยวใช่โอ้ขี่มาบ่บุญบ่
ไออยากสิถามใจเจ้าได้บ่ สถานะเฮามันเป็นแบบใด ไออยากสิามเอ้ยผมมี
เอา
เออ
เอาเชียร์เพลงได้เลยจ้ะนะ
เพลงเบาเตียง
เออเออเออฟังดู
ครั้งแรก
เออ
ฟังฟังเพลงมาเตียงดู
ฟัง
เราเราจะปล่อยคลิปตัวแรกนะ
หากันสดๆร้อนๆได้เหรอ
เราปล่อยคลิปตัวแรกนะ
ฮะ
หากันสดๆร้อนๆบ่เรา
เอาเอามึงลองดูหัน
ลองดูฮะลองดูฮะ
เต้นมาเลยเงินกับบ่มีคลิปกับบ่มีบ่ยังจะบอกกินเอาไว้
เอาไหมเอาไหมไหมบ่บุญ
คลิปกับบ่มีคลิปกับบ่มีวิวกับบ่ขึ้นเงินกับบ่มี
เครียดเครียดมาแล้วเครียดเครียดเครียด
เมียกลับเมื่อบ้านเมียให้หัวซ้ำบ่
ทำเพื่อนเมียให้ซ้ำเห็นโอ้ยสัตว์มวนแท้ว่ะ
เราต้องเอา
เออ อะไรกูเรียกลูกอยู่บ้านเครียดชิบหายบ่
เออ
มาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาบ่
มาอีกแล้ว เดี๋ยวนะเหรอ จำพัก
โอ้ เอออีหยังจมช่างมาทางนั้นนะ
จมยัง ทำไมบ่
โอ้
เอาเพลงเอาเพลงคอยเอาเพลงคอย
เพลงก่อย
คอยห้องแล้วเอาเพลงสดเลยนะ
เพลงเพลงออกใหม่เพลงออกใหม่
เพลงเพลงออกมาเมื่อกี้นี่
เพลงออกใหม่ปีใหม่นี่แหละท่าเต้นพร้อมไหมคิดท่าเต้นน้ำ
แข่งบ่แข่งบ่
แต่
โอเวอร์ไหมโอ้โอ้
บ่เบิ่ง
เร็ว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 
หมอเสียงสดขอเลยนะ
บ่บ่บ่เออ
ดูเห็นโอ้ระเบิดระเบิดระเบิดเด้
ใคร
เงินกับบ่มีอยู่บ่
เออ
เออมามา
เออเอาเอาลองมึงดู
เอาเอา
อากาศร้อนพี่น้องเอ้ยแก้ร้อนก่อน
เออ มันบ่มีดนตรีมันกินไปได้อยู่บ่บัดนี้
ได้อยู่
ได้แล้ว
บ่ฟังต้นฉบับก่อนแหละ เอาก็มาแกะเอา
เอาไอ้เพลงเป็นห้องเองดิ
มามาหนึ่งสองสาม
ห้องเองนะนี่เราห้องเองห้องชดวะ
คลิปกับบ่มีคลิปกับบ่มีวิวกับบ่ขึ้นเงินกับบ่มีโอ้โหโอ้โหฮ้อนฮ้อน
คิดคิดว่า
โอ้
ไป
ไปแม่นก๋วยแตกซ้ำไปเนาะ
แต่งเพลงใหม่บ่นี่
ใจดีว่ะ
สบายดีเด้อ
เอ๊ะเครียดเข้าไปอีกบาท
สด เครียดก็ไม่ตื่น
เอาสดๆเลย
มาเครียดเครียดเครียด
อืม
ข้าวกินน้ำมาเด้อเดี๋ยว
เครียด
อ๋อ
ยังอะไรมีอย่าง
ฮะบ่ได้บ่ได้บ่ได้เอาแล้วตัวน่ะ
เอา
คือว่าเห็นพากันเปิดทางพงฟังเพลงบ่เตียงเพิ่นแซวๆอยู่เมื่อกี้เนาะ
เอาเองเอาเอง โดย
เพราะว่าเจ้าได้ฟังกี่ดิ
ว่าค่อยก็ฟังอยู่ ฟังอยู่ค่อยก็
โอ้ยคอยมาเนี่ย
ข่อยกำลังเอาเบื้องดังอยู่เจ้าหรอมาน้ำเบื้องดังน้ำข่อยเจ้ากันเนาะ
ว่า
ซิวิวแล้วมันนี่ ซิวิวแล้วซิ
เออ
เออ
เดือนแล้ว
เดี๋ยวเฉพาะบ่บุญกับซิวิวแหละว่าซั่น
น้ำเย็นเย็น
โดย
อันนี้น้ำเย็นๆพี่น้องเอ้ย
นี่ตั้งแค่นี้เลยนี่ตั้งแค่นี้เลยนี่
เออมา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 ซั่นมา
ตั้งท้าย
แต่ว่าคือมีอีกอยู่มาใช่บ่ทั้งมี
มีมีอันน้ำนะมี
ใช้ชื่อตอนนั้นมาเพลงกันนะ
กินน้ำกินน้ำเสียงจะได้ดี ทำนองเนื้อก็ยังจำบ่ได้เลย
เราแต่งเราแต่งเงือดมือใช่ไหม
ครั้งแรกเลย
ลองลอง โอ้
โดย
น้ำกินน้
กินน้ำกินน้ำ
เย็นบ่
เอา
เอออยู่ดีไม่แห้งเด้
ม่วนเนาะเพลงแล้วเนาะ
อ
โอ้ยข้าวของตัวเมื่อสิเปียก
บรรยากาศถ้าไผอกหกอกหักนี่ค่อยว่ายันน้ำตาย้อยอยู่นี่ค่อยเบิ่งครับ
เรียบร้อยเลยดีแต่ว่ามีลูกมีเมียบัดแถบนี่
เนี่ย
เออโอ้เรื่องเพลงของทางนี่บ่ได้กินไผดอก
หืม บ่ได้กินบ่
ไปเป็นคนของทาง
บ่แม่นสิยอมให้โอกาสอ่า
เคยฟังที่บ่ บ่เด้
บ่เคยบ่เจ้า
บ่เคยนะ
ช่างเป็นแท้
ว่าเกิดมาท้องพ่อท้องแม่บ่เคยอกหักบ่
เอาสิอกหักไปยังน่ะ
ว้าวว่าเมื่อไหร่ยังว่าข่อยอกหักอยู่นะ
นะ เมียมักผู้เดียวก็เป็นจบเลยวะ
<laughs>
เออแม่มาผู้เดียวก็เอาจ้อยเลย
ขี้เดียดเด้ ขี้เดียดเด้นะ
คือเรื่องแท้เจ้านี่ฮักแกจะเดียวแท้
เอาเอา
โอ้
<laughs> ขี้เดียดเด้สิ
เนาะ
ที่ไปถามป้าจ้อยก่อนจ้ะ
โอ้ยไป แต่มาจอยก็เคยอยู่บ่ติ
แม่บ่เคย
บ่เสียงได้บ่เสียงเคยบ่เจ้า อ่าโกหักโกหักนี่นะเคยบ่เอาพวกจริงนะ
บ่บ่บ่เคย อกหักแล้วมันช้ำใจ
เออ
ยามน้ำตาไหลมันมองหาไผบ่มา
เออ
ตัวพันกัน
บ่เคยเนาะ
จะเลยบ่เคย
บ่ตัวจ้า จะอายนะนี่เนี่ยข่อยเคยเลยข่อยนะ
เคยบ่
เคยข่อย
อันอัน
ชองผู้ข่อยชองเทื่อผู้
อันชาวบ้าน
ไผบอกว่าแม่
บอกเอาไหม
เออ
โอ้กล้าเลยนี่ก็ไม่เท่าแล้วก็บ่เท่าเยอะ
บ่ได้บ่มีบ่ได้บ่หักบ่มีบ่ได้
เอออกหักเมียมาเลย เออ
เออ
ๆ
เอาเพลงมา
เคย
อืม
ใส่ไปยักเนาะ
อันนั้นเมียเจ้าต้อง
อ่า
TikTok กันกับแม่นบ่
อกหักเนาะ
แม่นนั่นก็แม่น
อันเอ่อ
โอ้อยากได้เพลงแบบนี้เลยเนาะ
โอ อกหักมายามใดให้มาหาเมียน่ะ
เออบ่หัก บ่เคยดีก่อนสิว่าพ่อเมียนี่เคยพี่น้องเคยสอง้คน
โอ เจ้าบ่อยข่อยฟังอยู่
ฮักเขาแล้วเขาแบบ
ก็บ่มักบ่
บอกเขาไหม
บ่ไม่กลัวป้าใช่แล้วดอน
เออแต่อีตนเนาะ
ฮัก
ได้เพิ่นอยู่แล้ววะ
บ่บ่ได้ มือก็บ่ได้จับ
ลองล่อเอาเอาความจริงนะนะอันนี้คือว่าดินแต่ว่าเอาความจริงมาว่าอีดีเลย
พอแล้วแต่พี่น้องไปไว้ไป
ไปมาเจ้าได้ความลับเจ้าได้สิเผยออกมาเสียรับไปเลยนะฮะ
เออเดี๋ยวรับมาเลยค่อยบาทนี่
เออ เออ
เมียเมียน้องเชื่อพังอยู่เบิ่งอยู่นี่ตายแล้วค่อย
เอ้ย
ไป สองช่องเลยดิดิ ให้ชิเบิ่งช่องพัวด้วยชิเบิ่งช่องพี่อีก
เออ เอาเอาเถอะไปพี่น้องไงรอถ้าสัมภาษณ์ทางเจ้าของเพลงเพิ่นมากันทางน้อยเนาะ
ไปไป แมน
เออเพิ่นว่าสิเดินทางขึ้นมาอยู่ว่า
โดย
ห่านพอดีแล้วจะให้เพิ่น
ซั่นพี่น้อง
เดี๋ยวสัก
เห็นทาง
ฉลองเลย
นี่นะมื้อนี้ เนาะคอมเมนต์
เลย
ตาเป็นคนใหญ่ของพวกเขา
ทันอยู่บ่เจ้า
ทัน คนที่สามข่อยน่ะขออัดคลิปไว้เรียบร้อยขอเบื้องรถคลิปข่อยบ่เชื่อ
บ่ทันข่อย
อืม
เนาะไว้ดีอันเอฟ
บ่
ซี ก็หลายดีพี่น้องไง
แม่นบ่ทันข่อย
บ่แป๊บเดียวนึง
ไปไปได้คนแรก
เออ คนแรกเลย
คนแรก
ค่อย
ว่าอยู่บึงกาฬบ่
อยู่การ
อืม
บึงการ
ก็ขอเบื้องแล้ว
อ้าวอยู่ไกลช่ำบานนี่
สิบเก้าวิก่อนข่อยคน
เนาะ
ปักนะแม่นปุ๊บเลย
ที่คนที่สองน่ะ
แม่น
สิบเอ็ดวิ คนที่สามละข่อยน่ะสิบห้าวิ
ค่อยคนแรกค่อยนะไปบุกเขาเทือนเราเมื่อเช้านี่แต่เรายังบ่ตื่นเคาะห้องเลย <laughs> เมียเราว่า
เปิดห้านนี่บ่
เออ
ได้อยู่บ่ชาวบุญบาทนี่เสื้อเนาะ
โอ้
ถ้าว่าเราบ่เชื่อนี่ให้เราโทษถามเมียเรา
เสื้อมีจักโต
เพราะว่าน้ำน้ำก้อนข่อยชื่อห้านเราข่อยไปปลุกเราเราบ่ตื่นเช้านี่ไปไปคอมเมนต์
บอกเพิ่นว่าเอาเฉพาะเม่น
แม่นเลย
เม่นเละ
แม่นเลขคน
บ่ห้าห้าคน
ตัวเดียวนะ ห้าคนบ่
ห้าคน
โอ้สิเป็นเจ้านะมีโอกาสค่ะเนาะ
อืม
เฮ้ย
แทะย่างแจกเสื้อบ่
มีโอกาสแล้ว
แม่นแม่น
เสื้อ
โอ
เออ
ห้าคน้
แล้ว
ค่อยก็
ข่อยอยากได้สีน้ำข่อยหรอกว่าสีนี่
แล้วก็ บัดเฮาบ่ทันก็เลยไปขอเราคือเก่านั่นแหละ
ฮะ แต่ว่าข่อยก็บ่ได้คอมเมนต์ดอกวันแล้วก็ให้น่ะ
อ๋อโตพายุโจรมาไผ
อยู่มาจุดลงไฟมาแล้ว อ๋อจุดลงไฟมาแล้ว
เอาไป
จุดลงไฟมาแล้ว
จะจะบันทึกอยู่ที่
ตีมามาไม่ได้ไฟเนี่ย
โอ้
อู้
เห็นแล้ว
อู้ จุดลงไฟมาแล้ว
อ๋อต้นฉบับไอ้ข่อยวะ
แม่นแรก
เออเลย
มา
พักได้หน่อยเนาะอันนี้ยัง
แม่น
นี่สองคน
ว่าไปที่
ฮะ
เอาหักจากสองคนเราเว้าอยู่นี่
สัมภาษณ์ว่าจันท่อได้หวานเนี่ย
ผมหักสองคน
คอยนะคอยนะอกหักแต่
ชุมเจ้าว่าอย่างระว่างด้วยทั้งพี่ข่อยลอยทั้งนางอยู่เลย
โอ้โหโย
ฮะ
คอยนะอกหักแต่มปสามพูดคอยนะ
ข่อยลอยทั้งนางอยู่เลย
บอกบ่ได้แล้วตัวนี้บอกเมียบ่ได้
เป็นยัง
เอาจะเป็นยัง
โอ้เมียไม่ได้บ่
อืม
อดีตเด้
เมียให้ อดีตก็เมียให้ได้บ่เสียง
อดีตมันเคยพัง
ข่อยข่อยก็เกิดได้ บัวไห้เลย
นี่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 
เป็นยัง
นี่นี่อัน
มีบ่อะไรเกี่ยวกัน
นี่ นี่เราไม่ได้อกหักหรอกแต่ว่าตอนเราจีบเมียแล้วนะ
เจ้าเจ้าได้หูเจ้าไปทำกัน
บ่อัน
เจ้าเล่ารถนะ
เอาเอาอย่างก็ เอาอย่างก็อันจะว่าน่ะเบียร์บ่
อ่าโอ้ยเบียร์บรรทุกแล้วซื้อโอราแล้วเบียร์
เอาหึงแต่หึงเลยเนาะ
เราใหม่ที่
ปีปีปลายปีปลาย
เราไม่ก็ได้ เออ
ปีปลาย
อ่าลืมแล้ว
บอกไปเอาเอาครับตั้งแต่ผู้ก็ได้
เออเอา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 
ตั้งแต่มสามเอ้ยปสาม
ปสาม
ไปเฮียนแล้วมากูเช้าแล้วเนาะแกเดียดแต่งน้อยเด้เป็นผู้สาวขอเฮียนอยู่ปสี่
โอ้
อืม
เนาะสาวเฮียนอยู่ปสาม
ก็จะเป็นไปสร้างอันมัก
สาวขึ้นปสี่แล้วไปเฮียนอยู่ทางไกลแล้วข่อยก็อกหักบ่เท่าไหร่
ในแต่ต้น รักนี่ พ่ออยู่ในรักนี่
เพราะฉะนั้น
พอกาย
เพราะฉะนั้น
เจ้าแอมฮักเขา
แต่มาเขา
เขาเขาบ่สนใจ
เขามาเฮียนอยู่สวรรค์เขตดิ
โอ
นั่น้ว่าเจ้าจะหนีมาพี่น้ำน่ะ
ข่อยก็ งานข่อยจะนี้ดิ
<laughs>
มาแล้วเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นซ้ำมากะ
อืม
ข่อยก็ไปไทยเลยข่อยก็
อยู่เจ้าอยู่ปักเจ้
อืม
เสียหลักเลย
เจ้าไปพี่
เสียรักเลย
ไปทุกที่ทุกแดนเลยไป
ไก่ตนเนาะ <laughs> อู้
พี่น้องเอ้ย
<coughs>
ตอนเครียด
ไปบัดนี้ทางพุ่นก็จอบๆมองๆคลายเครียดตอนบ่าย
คลายเครียดพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้บ่ายโมงเลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่น
ตอนบ่ายคลายเครียด
ตอนโมง
บ่แม่นบ่ายเล่นได้เนาะ
มันก็ต้องมี
บ่ายดี
กูสิเข้าบ่ายสองล่ะ
มันก็ต้องมีแบบเฮฮาแน่เนาะ
อ๋อน้องวินเนอร์
งาน
ตอนหน้าจอเลย
เอาใหม่นะเอาใหม่ขึ้นตรงนี้
มักอ่ะเนาะมักนะฮะ
พอแล้ว จะนอนข่อยปล่อยลงไปเลยแต่ตั้ม
เจ้าต้องไปท่องไหนบ่บุญเลยเจ้าต้องไปท่อง
จะต้อง เออเจ้าอย่าบอกปล่อยแข่งกับบ่เตียงเลย
เจ้าจะพาปล่อยนะตอนนี้
บอกข่อยจะให้บ่เตียงให้ได้สองสามมื้อก่อนให้เราได้สี่ห้าแสนวิวก่อน
เพลงมัน
อ
ข่อยืจะปล่อยกำลัง
ม
ไอ้ปล่อยเพลงกันเงินกับบ่มีนี่วะ
แม่ข่อยจะแต่งขึ้นมา
อันนั้นไอ้เพลงเราตัวแรกหัน ฮอตฮอตอันฮอตล้านน่ะบ่เราบอกว่าล้านวิวเราสิเดี่ยงเขา
ยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอดบ่โอ
สามแสนสี่แสนหนึ่งมั้ง
้ โอ้ยมันเจ็ดน่ะบ่บ่ยาว
เป็นแล้วบ่
เจ็ดหรือบ่
จังว่าข่อยเบิ่งผิดบ่
เจ็ดนี่ของบ่าวเฮามีที่
อืม
แม่นบ่
ตามไปนะเรา
อืม เราบอกว่าฮอตล้านวิวแล้วเราสิเดี่ยงเขาแล้ววะ
เพลงอิหยังก่อนเพลงตอนนั้นดิ
บอกที่แน่ๆข่อยได้กินข้าวชุมเจ้าแหละ
อันผู้หญิงบ่
ผู้หญิงหัน
เออ
ที่แน่ได้กิน
คอยว่าผู้ชายผู้ชายเอามื้อน่ะบ่
ผู้หญิงเราไปเอโกเลยบ่เ
ผู้หญิงเนาะ
ยิง
จ้าผู้ชายเจ้านะ
ผู้ชาย
เจ้าผู้ชายพาลุงเฮิมเจ้ายา
ก็อยากเรียน
ลืมผู้ชายบ่
กับลุงเฮิมก็จะลุกที่กันเพิ่นมื้อน่ะ
แม่น
เรียบร้อย
จุมเจ้าบุญชองบุญอยู่ฝ่ายเดียวกัน
ได้กินได้จึงค่อยนะได้กินนะ
ได้กินแล้วพิมข่อยนะเรียบร้อยแล้ว
เนาะก็ ชอบเรียกหมูเนาะ
แม่น
ปีใหม่ด้วย
มื้อนี้แล้วเป็นหยัง
ฮะ
กินมื้อนี้แล้วเป็นหยังหิวๆเลยเด้นี่
กินมื้อนี้เลย
อยู่มานี่เลย
โอ้มื้อนี้เลยมันอากาศร้อนนะกินอยู่ปี
เอาอยู่นี่แล้วเป็นหยัง
อืม
ใหม่ซะ ปีใหม่ลาว เรื่องเบื้องหลังกันเบิ่งอ่ะ
อีหยังเปิดอีกแล้ว
เราถึงใจจะได้ชื่อ
<coughs> บ่ที่แน่ข่อยไล่ได้วันนี้ได้ข่อยไปหาเราคนแรกเลยวันนี้ข่อยบ่เบิ่งคลิป ข่อยไปหาเพื่อนเลยวันนี้
เอาบ่เป็นคนแรกบ่ได้หรอกดิ
<coughs> แม่น
เอาชื่อน้ำแข็งน้ำยัง
ผมเจ้าบ่เชื่อโทษถามเมียจะรอดสิเด้อ
เชื่อบ่
แม่นจะบอกว่าไปคนแรกสิเด้อข่อยไปคนเพื่อนได้ข่อยบ่คุยมินสิเด้อ
คนแรกเลย
ใช้ใช้คอมเมนต์จันน่ะบ่บุญ
อยู่เพื่อนเลย
ฮะจะเบิ่งโอ้มันบ่แม่นสี่ห้าร้อยคอมเมนต์หรือบ่ปานนี้
เจ้าจะเขียนมาได้ไหน
บ่แม่นพันน่ะบ่
ไอ้บงโยวิวหันได้เท่าไหร่แล้วฮะ
ขอยเขียน ขอยเขียนเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะขอพิมพ์ยังกับบ่ทันวะ
กดอีกหนึ่งเลย
ก็เลขหนึ่งเลย
เจ้าเด็กหนึ่งบ่
เลขหนึ่ง
บ่เห็นนะ
<coughs>
ผู้ที่สามไหน
เอาของไพ่ชานี่
หืม
คือเปิดแล้ว
ตัวเปิดแล้วตอนนั้น
โอ้ย
อ่า
มันเด้งมา เนาะก็วะเพิ่นก็เพิ่นหนึ่งกันวะ
อืม
สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับเพลงเพราะครับไทยหนึ่ง
เป็นหนังสืออยู่เนาะ
เพิ่นก็ว่าหนึ่งคือกันวะ
<laughs> เบิดเราสิว่าก่อน
รอสิว่า
ไปเรียก
บ่เตียงไปยัง เอาบ่แม่นบ่เตียง
เอา
โอ
ไป้ ย่างไปบ่น่ะ
ไปยังข้าย่างไปบ่น่ะ เอามาบุญถอยรถไป
เอาบ่รถนี่
เนี่ยรถถีบนี่น่ะ
<coughs> น่ะ มีดีได้
เด้นี่
เอาบ่เชื่อ
ขี่น้อยขี่บ่ได้หรอก
<laughs> ไปดิพุ่น
ข้าวใช้อยู่นอกปุ๊บ
อ๋ออ๋อเราย่างไปนี่
<coughs> เออยังไปหั่นอันเถียงอ้ายแล้วเราว่าหยอก
ใช่น่ะ
นี่อ้ายเรานี่ มา ฮะทางพี่ ยังบ่เสียงอยู่ที่ชื่อเด็กบ่
ประกาศ ล้วนพี่น้อง
หืม
ไผรถอ่าเฮ็ดปี้หายมาเอาเด้อ
<laughs> โอ้ยแหมๆคออากาศมันร้อนแบบนี้
โอ้แท้สมเจ้ากินข้าวกินน้ำกันแล้วบ่มา
ยังเลย
ข่อยน่ะมีแต่เขาข่อยบ่มีกลับบ่อยู่
เจ้าสิ จับกล้องข่อยบ่ข่อยสิเฮ็ดนั่นเจ้ากิน
หืมเฮ็ดหยัง
ยัง
ทอดไข่
ทอดไข่บ่น่าเจ้าสิไปเอาไข่พูด <laughs> อุ้ยมือกับเจ้าเช้าไปง่ายไปเอาลุงก่อน
ข่อยก็กินด้วยกันเลย
ใช้ข่อยล่างครับข้ากระติก
ว่าเราไปจกเชโรดว่าว่าอะไรกัน
บ่จกน้ำสังเกตจกน้ำอ่ะชุมเจ้าจกน้ำจะเฮ็ดอะไรอ่ะ
โอ้ยคนดูจอดจอด
คนคนคนเมื่อกี้นี่ กับมือเจ้าเองนะแก้ขี้ดังกี้นี่นะ
ผมจะคองเองดิ
เจ้าของเองเมื่อกี้นี่นะ
อืม
ฮ้อนเนาะพี่น้องเอ้ย
ฮอด
แมน นั่นแหละข่อยยังบานมาข่อยเลยพกกันกระติกมาน้ำรถ
ตู้เย็นอ่าเคลื่อนที่
เคลื่อนที่
ตู้เย็นเคลื่อนที่
แม่นเพราะว่ายามร้อนเปลืองน้ำเนาะ
ที่สิบสองได้
โดย
กายน้ำ
มือนี่เนาะ
สิบสองแล้ว
สามสิบสี่นี่ก็ฮดชงพระอยู่วัดอยู่ว่าพอได้นี่
ป้าอยู่ใช้เฮาอยู่ใช้
เอาเฮือนอยู่เฮือนไผเนาะ
อยู่ อยู่เฮือนไผเอาอัน
เฮือนไผ
แต่ละมือแต่ละมือจุดเป็นเฮือนแล้วเป็นยังบ่หรือว่าร่วม
ว่าง่ายนี่
เปลี่ยนเฮือนบ่
ตัวหรือบ่
ว่าง่าย
เป็นหยังเนาะ
แบบว่าเคลื่อนที่ซะ
เคลื่อนที่บ่
อ่า
บ่มีประจำอยู่ไสเนาะ
โมโมมีจำ
เคลื่อนที่บ่ม่วนเคลื่อนที่อ่ะ
ไว้ให้มัน ให้มันครบรถ
ตอนข่อยยังน้อยเป็นวัยรุ่นได้ได มืออื่นเฮือนเจ้าเด้อ
อืม
มือฮื้อเฮือนข่อยเด้อ
อืม
มือตึงเฮือนเจ้าเด้อนะพัดกันไปแม่น
นัดกันแบบนี้บ่พื้นที่
อืม
ค่อยจะเอามือกันประมาณมือที่สามเด้อค่อย
บ่ เมื่อไรเจ้า มื้อที่สาม
เพราะว่าหมู่ดินเมื่อยดินหยังแล้วนะแบบ
หมูเหยาหมูบ่ไป
ข่อยจะเอามือสุดท้ายซะข่อย
เออ
เพราะว่าสิบเจ็ดเด้อข่อย
จิบเย็นตรงนี้นะ
เพราะว่าบ่เพราะว่าหมู่ไปเวียกได้เชิญมาหมู่ว่าบ่ไปแล้วหาเวียกงานบ่ได้เด้ สิบหกยังดิ้นอยู่
เด่นอยู่ว่าสิบหก
ดิ้น
ดินดิน
เล่นสิบหก
แต่ว่าข่อยเอาสิบเจ็ด สิบเจ็ดยันหมู่แบบบ่ไหวดีแล้วบ่มีคลิปลงอะไร
จริงมือนี่เพิ่นก็เริ่มแล้วเนาะ
เริ่มเริ่มมื้ออื่นนี่
บางพื้นที่นะ
อ๋ออยู่พังไทยมืออื่น
อืม
สงพระ แต่ว่าเฮามือฮื้อ
มาเฮ้อมื้อวันที่สิบสี่
ว้าวก็อุบัติเหตุหลายเลยพี่น้องเนาะ
มันระวังเอาแล้วเนาะ
เอาไปได้โทรตามบัตรดิ อ๋อไปไปโทรมา
ฮัลโหลอ้าย
ฮัลโหล
โดยสบายดี
โดยเอ่อ เอ่อแม่นสมบุญบ่นี่
บ่แม่นได้
บ่แม่นเด้อ
โทรผิดไปจัก
โทรผิดบ่เบิ่งคักๆเด้อลุงเด้อ
อ้าว เออ
เจ้าเราสั่งปูนมากี่นี่ไปจักบ่
บ่บุญ บ่บุญวันป่าบ่บุญบ่บุญสารวันบ่
อ๋อก็คือจื้อเนาะ
เสียงนี่มันคุ้นๆได้มันคือคนทางสารวันผู้ใด
ว่าได้เนาะ
โดย
ถ่ายคลิปอยู่เด้อตอนนี้สะบุญบรรณาถ่ายคลิปอยู่
เอ อ
โดยนั่นใดเนาะไอ้
สบายดีพี่น้องแน่
โดยอ่าไปบ้านนาแพกไปอันมา ไปอันอยู่กันจะคนเด้เดี๋ยวนี้นะ
ห่วย
ครบนะ
ครบครบทีมได้ไอ้ยังเหลือแต่ว่า
บอก บอกไปตอนอยากได้มันอยากได้เนาะอะไรเนาะ
ยังแต่หัวหน้าทีม
เอ
โอ
อ้ บ่
ยังหมดกินข้าวกินน้ำนะลุงเด้อ
โดยโดยสิกลับมาง่ายอยู่บ่
ยังหมดไปกินข้าวกินน้ำเด้อตอนนี้ยังหิวอยู่
กับบาลีเนาะเออนั่นแหละ
เอ อโดยโดยโดยเดี๋ยวเดินขึ้นไปน้ำเดินขึ้นไปน้ำแป๊บนึง
หมอ
เราจะเราสิเรียกกับเขาจัก
โดยโดย
นี่เลี้ยงข้าวบ่สิได้บ่ต้องกินก่อนน่ะนะ
<coughs> อ๋อโตเรียนเขาดิ
กำลังปรึกษากันอยู่นี่
เออ คืออยู่ได้เนาะ
อ่าคือ
ไปยังไงเนาะอยู่
มี
อ่าอ่า
เนาะ โดยโดยโดย
เขาบอกบุลงหน้าคือมันนั่นแน่เนาะป่าเผาเรือเด้
ลงทุนแล้วนะทำนี่
เนาะ
อ่าโต
ปีใหม่เลยดุง
ได้ยินว่าลองเพลงให้เราฟังหน่อย
โดย
คลิปกับบ่มีน่ะ
อืมเอามาก่อนที่ห้องให้เราฟังอืม
หัวมาก่อนเนาะแม่นแหละเออ
โอเคโอเคโอเค
เออ
โดยโดย
โดยโดยโดยไปมีมีไผยังมอบให้นางต้าอยู่บ่มื้อนี้น่ะ
มีแล้ว
อ่ะ
โดย
มีมีอยู่มีอยู่แต่ว่าเอ่อจักสิแม่นหยังแหละ
โอ้นักบ่ทำไมนักสิถ่ายย่อซอยนี่ดุง
อ่า นักบ่
จังว่าเด้อจักเอ่อนักอยู่จักได้ยังบ่แบบแบกบ่ขึ้นบ่จัก
อ่าน
อ่านมีอยู่ตอนนี้หกเจ็ดคนพอแล้ว
โอเคโอเคกูก็ว่าไว้อยู่
สิทาล้อหามช่วยเด้อ
เมื่อย เอ้ยกูไม่โอ้โหเมื่อย
อ๋อแบบธรรมชาติ
ฮะ
นี่แหละ
โดยนี่แหละตัวตน
นี่แหละกันแบบ
แบบ
กระเด้ง
กันเองเนาะ
โดย
โดยลุงเฮิมเพิ่นโทรมาสีเข้ามาพวกอีกคนนึง กำลังมา จะสิเลี้ยงข้าวไปจักเลยยังถามมาอยู่
ถามว่ามีจักคนเนาะ
อยู่จะคน
ถ้าว่า
อ๋อ
เป็นห่วงความปลอดภัยของชุมเฮา
ถ้าว่า
ฮะ
ทางเบ้านี่
ที่เราถามนี่บอกว่า
เอ่อเราญาติเฮาอยู่ผู้หนึ่งผู้เดียวเลยญาติ
อ
ย่านเขา
ญาติโจรข
มาโจร
ืม
โมยขโมยมา
เมียงเขามาสินะเนาะ
แสดงมาเราเป็นห่วงค่อยซะนี่บ่ได้เป็นห่วงชุมเจ้า
แม่น
แม่นบ่
ฮะ
เป็นห่วงเบิดแล้วล่ะถามเบิดทีมงานเนาะ
เป็นห่วงตัวเราเอง
<laughs>
แล้วว่าอยู่หลายคนละอุ่นใจสิกล้าเข้ามา
โอ้
คอยว่าท่านแล้วเดี๋ยวนี้
เนาะ อยู่กันหลายคน
แม่น
เออ
เข้าไปอะนะ
โดยโดย
อยู่คนเดียวนะบ่กล้าเข้ามา
อืมแม่น
ประกล้าศเข้ามาเพราะว่าตอนนี้ พอสมควรอยู่ได้เนาะ
มันก็สมควรอยู่
โดย อาซะโอเคทั้งสบุญก็จะได้ขอจบคลิปก่อนเพื่อพี่น้องเอ้ยทายดินทายหัวกันเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษ
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้
ขออภัยเอฟซี เนาะ
อ ตอนบ่ายคลายเครียดพี่น้อง
โดย
เครียดเก่าพี่น้องบอกว่า
โดยสบายดีเด้อบ่จันเด้อโดยสบายดีบ่เสียงรู้สึกว่าล่อขึ้นได้หน้าตา
เกลียด
แม่นหน้าเราใช้ได้เขาจะเขาจะถามเราอยู่
สดใสได้เดี๋ยวนี้หน้าแปลกๆได้ว่าสิจบคลิปเดี๋ยวอยากถามอยู่ มีหยังเคล็ดเคล็ดลับแบบดีๆอยู่บ่ให้
เอาอีกแล้วบาท
ฮะ
เออ
เราบอกว่าเราบ่เคยอกหักนะ
มีหยังบ่มีหยัง
เราบ่เคยอกหัก
เคยเคยหักแต่อกคน
โอ้
<laughs>
ตัวนี้แหละบัดนี้แห้งตัวมัน
เออ
อยากหูเลยบัด
เนาะ
บ่เคย
บ่
เออ
อยากคอยพี่อยู่รูปอันเก่าตะกี้นะแต่ว่ามันหลายคนหาคนหาบ่พออยากมาเปรียบเทียบนะตอนเพิ่นหามรถขึ้นนั่นก็รถข่อยแล้ว
อย่าเอาไม้เบิ่งบ่
เพิ่นตัวว่าจำได้อยู่บ่
จำได้บ่
อ๋อ
รถตายอยู่อัน
รถบ่ตายตัวว่ารถตายนะ
รถ มาตายดีรถรถเพิ่นก็ได้
โอ้ย บ่ได้ตอน
ตายดีเลย
มันเอาลงมารถตายอีดี
แรกๆนั่น ตายเนาะ
ก็เอาลงมาแบบลิ้นด้วยใช่โว้ย
อู้
โอ้นอยู่บ้านพักยาเนาะ
บ้านพักยา
แม่น ตอนเขียนตอนเอาขึ้นนั่นรถรถบ่ได้ตาย
บ่ได้ตาย
แม่น
แต่มันถ่ายคลิปตัวว่ารถตาย
เพราะว่าเพราะว่ามัน จะบ่ฮู้นะรถมันก็เก่าแล้วเนาะ
พอดีแบบว่ารถเพิ่นกะมันเก่าแล้วเขาก็เลยเอาขึ้นกระบะรถสินะเอาขึ้นกระบะรถกับ
แม่น บ่เสียง ฮะ บ่บ่เสียงนี่แหละไปกับข่อย
บ่าวเชียง
อ้ายเราเราว่าได้กี่น่ะ
โอ้อ้ายเราเออแม่นแม่นแม่นอ้ายเราอ้ายเรา
โอ้ แม่นแม่นแม่น เออ
โดยโดยเบิ่งรูปตอนนั้นตอนที่ว่าเพิ่นหามขึ้นรถหัน
โอ้เอาละ
เปลี่ยนไปคนละคนเลย แต่ละคน
เอ่อ ถือว่าเปลี่ยนลายเติบได้เนาะ
หลายเติบอยู่
แม่น
เพราะว่า
หุ่นก็
จะ
อยากเปลี่ยนอยู่ได้หุ่นกันเนาะ
หุ่นก็ แบบหนาๆคือแน่เดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นโดย
ตาถือว่าดิชี้กระท่วงลายอยู่นะ
อ
อืมื
ม
เมื่อก่อนก็ตัวน้อยๆผอม
เบิ่งกว่า รุ่นยืนกับรุ่นเอาแขนอันปิดไว้วะเอากระเป๋าปิด
ปิดแล้วมันพุ่งงอกเลย
ๆรุ่นรุ่นกระเป๋าปิดเลย
โดยโอเคชาวเชียงเลยเนาะโดยสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องเลยไปบ้านนี้ อ่าทาง
เลยสบาย
เพจของข่อยทางสามีขาดบ่ได้ได้อเพื่อนพี่น้องเลยตั้งหมุนหาเราได้นี่
โอ้ว่า
คู่ใจของข่อยได้นี่นะ
ขาดเธอกับ
ขาดเธอขาดใจ
ฉันไปไม่ได้แล้วแหละนะ
เอ้ย
ถ้าขาดเธอฉันไปไม่ได้ต้องไป
พอพอจบคลิปช้า
<laughs> โดยโอเคทั้งมาบุญไล่เจ้าคลิปแล้วไปพี่น้องไปก่อนเด้อ
ไปจะก็ไม่ไล่